สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ กับผมโอ๊ตไฮโรหรือจ่าสิบเอกพิชิตชัยอานุรักษ์นะครับ ท่านใดอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับข้อมูลการทหารการกำลังพลสำรองเบื้องต้นนะครับ กับผมโอ๊ตไฮโรหรือจ่าสิบเอกพิชิตชัยอนุรักษ์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถ ทักแชท ในเพจนี้ได้เลยนะครับ นะ อาจอ่านไม่ทันก็ต้องขออภัยเอ่อ เอฟ ซี ด้วยนะครับนะ นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทักได้เหมือนกันเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของผมนะครับ ก็มาปรึกษาเกี่ยวกับข้อมูลทางทหารอะไรเงี้ยได้ไหมครับนะ นะครับ ก็ ปรึกษาก็เกี่ยวกับข้อมูลทหารการกำลังพลสำรองเบื้องต้น